เทคนิคในการประสานงานนะครับ เล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับมองคนในแง่ดี นะครับเคยหมั่นไส้เคยโกรธ นะครับก็ เริ่มเลิกไปซะนะครับ อยากจะขอความร่วมมืออยากจะขอความช่วยเหลือมันก็จะได้เรื่องราวดีๆอย่าลืมนะรู้ จำชื่อคนได้อย่าลืมนะ20 คนในบริษัทจำให้ได้ทุกคนนะครับ เวลาเรียกชื่อ สวัสดีครับคุณเอสวัสดีครับ มันดีกว่าแต่ถ้าคุณบอกว่า คุณคะ ฉันมีปัญหาเกี่ยวกับการซื้อของคุณน่ะ นิยามคำว่าคุณกับนิยามคำว่าชื่อ คนฟังมีปฏิกิริยาแตกต่างกันนะครับรับประกันได้ ถ้าเราเรียกเอเป็นยังไงบ้างพอดีเรามีปัญหา คือพูดเกี่ยวกับการร้องขอและจำชื่อคนได้เนี่ยพิเศษ นะครับเป็นคำนิยามที่ งานวิจัยทุกฉบับบอกว่าเมื่อครั้งที่คุณจำชื่อเขาได้การสื่อสารของคุณก็ประสบความสำเร็จใน ขั้นหนึ่งละนะครับ รู้เรื่องในเรื่องที่จะติดต่อนะครับเป็นผู้ฟังที่ดี ควบคุมอารมณ์ได้นะมีหมดละแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่จะแทรกในโมเดลนี้นะครับก็คือจำชื่อคนให้ได้ ในการประสานงานนะครับ แล้วเรื่องราวดีๆก็จะกลับมาหาเรานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ต้นเหตุอุปสรรคนะครับก็ ตรงกันข้ามกับเมื่อกี้นะครับทั้งตัวผู้ประสานงานเองก็ขาดความรู้ความสามารถ ขาดความมีมนุษยสัมพันธ์นะครับแล้วก็ ทีมงานเองก็ไม่เห็นความสำคัญนะครับส่วนหนึ่งไม่เอาใจใส่ แล้วก็ผู้บริหารเองก็อาจจะสั่งงานมากเกินไปนะครับในหลายๆอัน ขาดการติดตามเพราะฉะนั้น อุปสรรคเหล่านี้ก็แก้ไขได้จากที่เราเรียนรู้กันไปนะครับ เข้าใจเป้าหมายวิธีการนำเสนอเทคนิคและศิลปะในการติดต่อ และในการประสานงานอุปสรรคเหล่านี้มีไว้สำหรับ ในการที่จะเรียบเรียงเผื่อว่าเราเจออุปสรรค นะครับ จำได้ว่าอุปสรรคทุกอันมันเป็นโอกาสเสมอเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่ามันมีอุปสรรคแบบนี้ แสดงว่าโอกาสมันก็จะมีมาสำหรับตัวเรานะครับ ก็เรียนรู้เข้าใจนะครับแล้วก็ทำตามนะครับ อุปสรรคเหล่านี้ก็อาจจะลดลงไปหรือรู้วิธีแก้นะครับ ทีมงานต่างๆนะครับอย่าลืม ในการบูรณาการอย่าคิดว่าตัวเราเองขับเคลื่อนองค์กรได้ เราเป็นผู้นำทีมมีผู้ตามทีมมีผู้ให้เป็นสื่อกลางผู้ประสาน นะครับแยกแยะตัวตนให้ออกในแต่ละ timing บางครั้งเราอาจจะเป็นผู้นำทีมแต่บางครั้งเราอาจจะเป็นผู้ตาม character ของลักษณะงานมันไม่ได้ ระบุตัวตนที่ชัดเจน บางทีลูกน้องเราทำหน้าที่เป็น leadership leader ในการประชุม เราก็จะเป็นผู้ตามทีมเพราะฉะนั้น แยกแยะร่างกายให้ดีนะครับเมื่อครั้งที่เราต้องเป็นผู้ฟัง ในฐานะที่เป็นผู้ follow up เราก็ต้องแยกตัวตนเราไม่ใช่ว่าเราเป็น manager เป็นหัวหน้าแล้วเป็นคนตามไม่ได้ไม่ใช่ นะครับเป็นหน้าที่บทบาทของสมาชิกในทีมนะครับ พอพูดถึงคำว่าทีมก็จะหมายถึงกลุ่มคนนะครับ ที่ทำกิจกรรมร่วมๆกันนะครับ แล้วก็ประสานงานภายในอย่าลืม นิยามของคำว่าทีมใน ตัวหนังสือสีแดงก็คือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แล้วก็เกิดผลสำเร็จ ถ้านิยามในเส้นสีแดงไม่เกิดแสดงว่าไม่ใช่ทีมนะครับ ในการจำกัดความเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จ ถ้าบอกว่าเราเป็นทำงานเป็นทีมกันด้วยดีนะครับ เราแย้งทันทีเลย อย่าพึ่งพาอาศัยใครไม่ได้เลยนะ แล้วก็งานเรายังไม่ได้สำเร็จแค่ดำเนินการต่อแล้วก็มีปัญหารายวันเยอะๆแสดงว่าเรายังไม่ได้เป็นทีมนิยามถูกต้องนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดในคำนิยาม result ของมันมันบอกชัดเจน กับคำว่าทีมคือพึ่งพาอาศัย ซึ่งกันและกันแล้วก็เกิดผลสำเร็จนะครับ พอมาทีมเวิร์ก จะพูดถึงความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ฝรั่งเขาพูดถึงว่าทีมเวิร์กต้องมี relation นะครับ คนเราอาจจะมองว่าทีมเวิร์กคือทำงานด้วยกันสู้ด้วยกัน ทั้งทุกตำแหน่งกัน ภาษาฝรั่งก็พูดง่ายๆก็คือ relation นะครับ ค่อนข้างจะใกล้ชิด relation and friendly แค่นี้เอง teamwork นะครับมีนิยามสั้นๆแค่นี้เองนะครับ แล้วก็พอเกิดการทำงานเป็นทีม ต้องมีอะไรครับเมื่อทำงานเป็นทีมมี purpose วัตถุประสงค์ นะครับแล้วก็มี priority นะครับลำดับความสำคัญ แล้วก็สุดท้าย teamwork ทั้งหมด ทำงานร่วมกันก็จะได้ performance นะครับในการที่จะผลักดันให้เกิดความสำเร็จในทุกๆอย่างนะครับ ประสานอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ เปิด บอกแล้วว่า สื่อสารให้มีประสิทธิภาพอย่างเช่นติดประกาศ สื่อสารทางเดียวสื่อสารทางเดียวมีข้อบกพร่องคือ โอกาสที่ผู้ที่มีความสงสัย จะ feedback กลับมาหาช่องทางสื่อสารไม่ได้ มันเป็นระบบปิดไปทันทีเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพไม่ต้องพูด แต่ถ้าการสื่อสารของเรา เขียนประกาศไว้ก็จริงแต่ถ้ามีข้อสงสัยขอให้ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์นี้อีเมลนี้ เป็นการส่วนตัว คนก็จะรู้สึกว่า ระบบเนี้ย มันมีประสิทธิภาพเพราะว่าคนฟังมีโอกาสที่จะ สอบถามแล้วก็ติดต่อในประเด็นสงสัยนะครับมีแค่นี้เองนะครับ แล้วก็บรรยากาศ การปรับตัวการดำเนินการตามเป้าหมายอันนี้มีอยู่แล้วแต่ว่าในระบบเปิดเนี่ย <coughs> เป็นวิธีการหนึ่งที่อาจารย์บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเราต้องเปิดโอกาสให้คน ที่เรากำลังจะสื่อสารแสดงความคิดเห็นเสมอไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะครับ ไม่เป็นทีมก็มีนะครับสื่อสารไม่ดี ข้อมูลไม่ดี ตามที่บอกไม่โปร่งใสแล้วก็ ขาดความเป็นเจ้าของงานนะครับเกือบทุกสาเหตุ ปัญหาเรื่องการสื่อสารทั้งนั้นเลย อย่าหวังว่าถ้า ศิลปะในการนำเสนอการเตรียมข้อมูลนำเสนอการประสานงานไม่ดีจะหวังว่าทีมไม่มีทาง นะครับเพราะฉะนั้น เอาคำของสิ่งที่ไม่ดีจากเบื้องต้นที่เราเรียนมันจะส่งผลตรงนี้นะครับมันจะส่งผลเรื่องทีม นะครับ อุปสรรคต่างๆการประสานงาน ทุกเรื่อง ดูด้านขวามือนะครับขาดความเข้าใจ ขาดการติดต่อที่ดีอะไรต่างๆมีหมดแล้วนะครับก้าวก่ายหน้าที่งานกัน แน่นอนที่สุด เรื่องต่างๆเหล่านี้ให้เราย้อนกลับไปดูวิธีการ นะครับในการที่จะสร้าง จุดมุ่งหมายและก็เป้าหมายในการนำเสนอในการที่จะเตรียมการสื่อสารเพราะเป็นศิลปะ เพื่อที่จะให้เราไปประสานงานให้เกิดความสำเร็จนั่นเอง อุปสรรคเหล่านี้มีไว้สำหรับการกลั่นกรองและก็ backward กลับไปดูในต้นทางว่าเราต้องทำอะไรก่อนที่จะมาถึงตรงนี้นะครับ